สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย มาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน นักเรียนอยากรู้ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาสู่วิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของเรานะ จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณครูเน้นให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกอ่านหนังสือในบทภาษาพาทีนะคะ บทที่ 10 นอกเมืองในกรุงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่ 5 เรื่องกาเหว่าที่กลางกรุง เด็กๆคนไหนนะคะ อ่านหนังสือเองและตอบคำถามเอง คุณครูขอชื่นชมมากเลยนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะ เราจะเข้าสู่ในเรื่องของหลักภาษาสำหรับหน่วยที่ 10 ของเรานะคะ หน่วยนี้นะเราก็จะเรียนกันในเรื่องคำนามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันว่าคำนามมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ นักเรียนมาดูเกี่ยวกับคำนามกันนะคะ อยากรู้ว่าเด็กๆรู้ความหมายของคำนามไหม คำนามนะคะเป็นคำที่เรานะใช้เรียกชื่อ คนนะคะ คน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะเรียกรวมๆกันแล้วนะคะว่าคำนาม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างคำนามนะคะที่ใช้เรียกเกี่ยวกับคนนะ เช่น พ่อแม่ ตายายใช่ไหมพ่อแม่ พี่น้องปู่ย่าตายายในกลุ่มเครือญาติหมดเลยนะ รวมไปถึงกลุ่มอาชีพ คุณครู ทหาร ตำรวจ เห็นไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงนักเรียนนะคะ สิ่งที่เราใช้แทนคำว่าคนเนี่ยก็คือเด็กนักเรียนชาย เด็กนักเรียนหญิง ผู้หญิงผู้ชายนะคะล้วนเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนทั้งสิ้นเลยนะ ต่อไป แบบที่สองก็คือคำนามใช้เรียกเกี่ยวกับพืชนะคะ ทั้งผักนี่มีอะไรบ้างคะ ไม่ใช่แค่คำว่าผักนะ เช่น ผักกาดต้นหอม ผักชี ต้นพริก อะไรเงี้ยค่ะ ตระกูลผักทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวกับพืชก็เป็นคำนาม ผลไม้ ชมพู่ แอปเปิ้ล มะละกอ แตงโม อะไรเงี้ยค่ะ ก็ล้วนเป็นคำนามนะ ต้นไม้นะคะต้นไม้ก็พวกพันไม้ต่างๆต้นบอนต้นกุหลาบต้นมะลิ นะคะดอกไม้ต่างๆด้วยนะล้วนเป็นการเรียกคำนามหมดเลยนะเป็นการใช้ชื่อนะเรียกชื่อซึ่งสิ่งที่เป็นชื่อต้นไม้ชื่อผักชื่อผลไม้เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะก็คือคำนาม ทีนี้ต่อไปแบบที่3คำนามใช้เรียกสัตว์นะคะใช้เรียกสัตว์เช่นช้าง แมวกระต่ายลิงปลานะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคำนามใช้เรียกสัตว์รวมไปถึงสัตว์อื่นๆด้วยนะคะก็ล้วนเป็นคำนามเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ คำนามใช้เรียกสิ่งของ ใช้เรียกสิ่งของนะคะเช่นดินสอ กรรไกร กระเป๋า โต๊ะ โทรทัศน์โทรศัพท์เก้าอี้หรือสิ่งของต่างๆที่เราเรียกในชีวิตประจำวันก็ล้วนเป็นคำนามโอเคไหมทีนี้นะคะต่อไป คำนามใช้เรียกสถานที่เด็กๆลองนึกสถานที่ต่างๆสิ โรงเรียนบ้านวัดโรงพยาบาลโรงพักโรงแรมใช่ไหม สิ่งเหล่านี้นะคะก็ล้วนเป็นคำนามเหมือนกันรวมไปถึงอาจจะเรียกเป็นชื่อจังหวัดหรือชื่อสถานที่ต่างๆก็ล้วนเป็นคำนามเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าสิ่งที่เราเรียกในชีวิตประจำวันทั้งคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่เนี่ยล้วนเป็นคำนามทั้งสิ้นใช่ไหมทีนี้เด็กๆลองดูนะคะดูภาพต่อไปนี้ ภาพนี้นะคะเด็กๆเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเราไหม เห็นไหมคะในห้องเรียนของเรานะคะตั้งแต่บริเวณหน้าห้องเลยกระดานดำหนังสือไม้บรรทัดปากกาดินสอโต๊ะเก้าอี้นักเรียนชายนักเรียนหญิงคุณครูกระเป๋าหรือสิ่งต่างๆที่นักเรียนเห็นคอมพิวเตอร์เอ่ยนะคะในรูปนี้เนี่ยล้วนเป็นคำนามทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราเรียกในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือ การใช้ชื่อเรียกถูกไหมคะชื่อเรียกก็คือความหมายของคำนามนั่นเองโอเคไหมทีนี้เมื่อนักเรียนรู้ความหมายของคำนามแล้วนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะรู้เกี่ยวกับชนิดของคำนามด้วยนะคะคำนามก็แยกประเภทออกไปในแต่ละชนิดของคำนามเองนะโดย ชนิดของคำนามเนี่ยจะแบ่งออกเป็น5ชนิดด้วยกันนะคะเราจะมีชื่อเรียกของแต่ละชนิดอาจจะยากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละชนิดหมายถึงอะไรนะคะ อย่างชนิดแรกนะเราเรียกว่าสามัญนาม ชนิดที่2นะคะเราเรียกว่าวิสามัญนาม ชนิดที่3นะคะเรียกว่าลักษณะนาม ชนิดที่4นะคะเรียกว่าสมุหนาม ชนิดที่5นะคะ เรียกว่าอาการนาม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อย่างชนิดแรกนะคะ สามัญนาม สามัญนามนะคะ สามัญเห็นไหมสามัญก็คือสามัญ สามัญในที่นี้ก็คือคำนามทั่วไปนะ หมายถึงคำนามที่ใช้เป็นชื่อทั่วไป หรือคำเรียกสิ่งต่างๆโดยทั่วไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น นักเรียน นักเรียนก็คือนักเรียนทั้งหมดเลย ทั้งโรงเรียนหรือทั้งหมดทั้งประเทศเลย เราไม่ได้เจาะจงเป็นนักเรียนคนใดคนหนึ่ง หรือเพศใดเพศหนึ่งนะคะ ต่อไปนักกีฬา นักกีฬาทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลวอลเลย์บอลฟุตบอล ทุกคนล้วนเป็นนักกีฬานะคะ เรารวมนักกีฬาทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้แยกประเภทชนิดกีฬานะคะ เงาะ ใช่ไหมคะ เงาะก็ถือว่าเป็นคำนามทั่วไป เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าเอาเงาะผลไหน พวงไหน ชนิดไหนนะคะ สุนัขอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นตัวไหน เราพูดรวมๆไปเลยนะคะ ทั้งสถานที่เราก็พูดโรงเรียน โรงเรียนเราก็ไม่ได้บอกเป็นชื่อโรงเรียนนะคะ บ้านเราก็ไม่ได้บอกว่าบ้านหลังไหน โรงพยาบาลเราก็ไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลไหน ทุกอย่างล้วนเป็นสามัญนามก็คือคำนามทั่วไปที่เราใช้เอ่ยถึงเฉยๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าต้องเป็นใครที่ไหนสถานที่ใดหรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้เจาะจงเลย ต่อไป ประเภทที่2มีคำว่าวิอยู่ข้างหน้า วิสามัญนาม วิสามัญนามนะคะ เป็นคำนามชี้เฉพาะ คำนามชี้เฉพาะนะคะ ก็คือคำนามที่เราจะลึกเข้าไปแล้ว เป็นคำนามที่เฉพาะนะ เป็นชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือเป็นคำเรียกบุคคล สิ่งของต่างๆนะ ตลอดไปจนถึงสถานที่ต่างๆ ที่มีการเจาะจงมากขึ้นนะคะ ว่าต้องการเป็นคนไหน เป็นสิ่งไหน เป็นสถานที่ไหนนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น ชื่อคน ชื่อคน เช่น ป้านิด ครูฟ้า คุณพัฒน์ เด็กชายเค เด็กหญิง นิด เด็กหญิงหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการเจาะจงไปเลยว่าหมายถึงใครนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นนักเรียนชาย นักเรียนชายก็แบบเจาะจงไปเลยนะ นักเรียนชายห้องป 3/2 อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีการเจาะจงว่าเราต้องการคุยกับใครอย่างเงี้ย ก็คือมีการเจาะจงมากขึ้น ต่อไป ชื่อสัตว์ ชื่อสัตว์เราก็จะเจาะจงตัวสัตว์และเป็นเจ้ามอมแมม เจ้าด่าง พลายงาม หรือชื่อหมา ชื่อแมว ชื่อสัตว์เลี้ยงต่างๆของนักเรียนเอง ก็ล้วนเป็นคำนามที่มีความเฉพาะเจาะจงนะคะ ตัวอย่างต่อไป ชื่อพืชนะคะ เช่น ดอกมะลิกล้วยไข่บอนสี อันนี้ก็จะมีการเจาะจงมากขึ้นแล้วว่า เราไม่เอาแค่ดอกไม้นะ เอาดอกไม้หนึ่งดอก ดอกมะลิสีขาว ต้นพริกนะคะ ต้องการพริกสีแดง เราก็จะมีการเจาะจงมากขึ้นว่าเราต้องการอะไร ต้นกล้วยไข่อย่างเงี้ย เราก็มีการเจาะจงชนิดกล้วยมาแล้วนะ ต่อไป ชื่อของสิ่งของ เช่น ปากกา ปากกาด้านไหนล่ะ ปากกาน้ำเงิน ปากกาสีแดง ปากกาเมจิก รองเท้า รองเท้าก็รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ อย่างเงี้ยค่ะ หนังสือ หนังสือภาษาพาที หนังสือวรรณคดีลำนำ หนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่1 หนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่2 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป สถานที่ สถานที่เช่น โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วัดถ้ำเสือ จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็จะมีการระบุสถานที่มากขึ้นว่าเป็นสถานที่ไหน โอเคไหม ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามันมี2ประเภทก็คือเจาะจงกับไม่เจาะจงใช่ไหมคะ เรามาดูประเภทที่3 ประเภทที่3 ลักษณะนาม ลักษณะนามคือคำนามบอกลักษณะนะคะ เป็นคำนามที่จะใช้เพื่อบอกรูปร่าง ลักษณะ ขนาดหรือปริมาณของคำนาม มักจะอยู่หลังคำบอกจำนวนนะคะ โดยเราจะแยกได้หลายชนิดเลย เช่น แหวนสองวง เห็นไหมคะ คำว่าวงนะ คำว่าวงนะคะ ก็คือคำลักษณะนาม เป็นการบอกลักษณะของแหวนว่าแหวนเนี่ยเราเรียกเป็นวงนะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปหมีเรียกเป็นอะไรคะ เรียกเป็นตัวใช่ไหมหมี3ตัว ตัวก็จะเป็นลักษณะนามนะคะ ต่อไป ดินสอ5แท่ง คำว่าแท่งก็เป็นลักษณะนามของดินสอ ขลุ่ย4เหลานะคะ เรานะคะ ก็คือเป็นคำเรียกของขลุ่ยนะ เป็นลักษณะนามของขลุ่ย มีอะไรอีก พระสงฆ์2รูปนะคะ ยักษ์3ตน เห็นไหม ดูนะ จะตามด้วยตัวเลขนะ ว่าเป็นคำบอกลักษณะว่ามีเท่าไหร่ บอกจำนวน บอกขนาด บอกรูปร่างนะ รองเท้า3คู่ ผู้หญิง2คน พระพุทธรูป1องค์ รถยนต์2คัน จดหมาย4ฉบับ เก้าอี้3ตัว โอเคไหม ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆแยกลักษณะนามได้ เราก็จะมาสู่ ชนิดที่4นะคะ นั่นก็คือสมุหนาม สมุหนามคือคำนามบอกหมวดหมู่ บอกหมวดหมู่เลยนะ เป็นคำนามที่ ใช้บอกหมวดหมู่ของนามข้างหลังที่รวมๆกันนะคะว่าเราจะเรียก คำนามเหล่านั้นรวมๆกันว่าอะไร เช่นอย่างช้างนะคะ ช้างถ้าตัวเดียวเราก็เรียกช้างใช่ไหม แต่ถ้าหลายๆตัวรวมกันเราก็จะเรียกว่าโขลงช้าง นะคะ นก รวมกันหลายๆตัวเราก็จะเรียกว่าฝูงนกนะคะ พระสงฆ์มาหลายๆรูปนะคะ เราก็จะเรียกว่าคณะสงฆ์ ปลานะคะ ก็เรียกเป็นฝูงเหมือนกัน เรียกฝูงปลา นักเรียนนะคะ เราก็จะเรียกหลายๆคนรวมกันนะคะ เราก็จะเรียกว่าคณะนักเรียน โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป ชนิดสุดท้าย ชนิดที่5 อาการนาม นะคะคำนามเป็นคำนามบอกอาการ โดยมักจะมีนะมีคำว่าการและคำว่าความนะคะนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ นะคะ มาดูตัวอย่างก่อนให้ได้เข้าใจมากขึ้น ความดีอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าเป็นคำนามนะ ความชั่ว ความรัก ความสวย ความจริง ความเร็ว ความงาม ความร้อน ความเย็น เห็นไหมคะ ต่อไป การเกิด การตาย การเรียน การเดิน การวิ่ง การนอน การออกกำลังกาย การเคลื่อนไหว คำที่ขึ้นต้นด้วยการหรือความนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น คำนามที่เราเรียกว่าอาการนามนะคะ ถามว่าสรุปแล้วชนิดของคำนาม ในชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ของเราก็เด็กๆนะอาจจะมองว่ามันยากเกินไป แต่ว่าคุณครูนำมาเสริมให้เฉยๆ เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถแยกแยะคำนามในชีวิตประจำวันเราได้นะว่าประโยคที่เราพูดคุยกันคำไหนเป็นคำนามนะคะ โดยสรุปแล้วสรุปอีกครั้งหนึ่ง ชนิดของคำนามของเรามี5ชนิด 1. สามัญนามนะคะ เป็นคำนามทั่วไปนะคะ เรียกทั้งหมดเลย เรียกคนทุกคนเลย นักเรียนขาก็คือนักเรียนทุกคนเลยถูกไหมคะ ไม่ใช่ว่าเด็กชายเค มาหรือเปล่า อันนี้คือเจาะจงเราถึงจะเรียกว่าเป็นคำนามวิสามัญนาม สมมติว่าคุณครูถามว่าวันนี้นักเรียนมาโรงเรียนกี่คนนะคะ เด็กๆบอกว่ามาโรงเรียน30 คนค่ะ อันนี้ถึงจะเรียกว่าลักษณะนามนะคะ ต่อไป ถ้าคุณครูพูดว่า คณะนักเรียนโรงเรียน อนุบาลกาญจนบุรีนะคะ คณะนักเรียนเนี่ยเราถึงจะเรียกเป็นสมุหนามนะคะ แล้วก็นักเรียนที่ทำความดีความชอบตั้งใจเรียนนะคะ คุณครูจะให้คะแนนเพิ่ม 10 คะแนน ความดีความชอบนะคะ ก็คืออยู่ในหมวดของอาการนามนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาทบทวนความรู้กันนะ ทบทวนความรู้สั้นๆนะคะ สำหรับอย่างแรกเลย ให้เด็กๆลองดูซิว่า คำนามที่ครูให้เป็นชนิดคำนามของ ประเภทใด อันแรกเลยนะคะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนะคะ มีการเจาะจงชนิดของดอกไม้ถูกไหมคะ เจาะจงชนิดของดอกไม้ จึง เป็นวิสามัญนาม โอเคไหม ต่อไป แมว แมวเจาะจงไหมคะว่าเป็นตัวไหน ไม่ได้เจาะจงนะ จึงเป็น สามัญนามนะคะ ต่อไปแบบที่3รถยนต์1คัน คำว่าคัน เป็น ลักษณะนามนะคะ คณะสงฆ์ คณะสงฆ์เรียก รวมๆใช่ไหมของพระสงฆ์ เรียกว่าสมุหนามนะคะ และ การวิ่งเป็น อาการนามนะคะ เอาแค่ให้รู้สึกว่าแยกได้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงหน้า ต่อไป ทบทวนสำหรับต้นชั่วโมงเมื่อกี้นะคะ ข้อไหนเป็นคำนามเกี่ยวกับคนคำนามที่ใช้เรียกเกี่ยวกับคนนะ โรงเรียน กระเป๋า ฝูงนก นักเรียน ตอบ นักเรียนนะคะ นักเรียนเป็นคำนามที่เกี่ยวกับคนใช่ไหม ต่อไปอีกสักข้อหนึ่ง คำนามนะ ข้อไหนเป็นคำนามบอกสถานที่ เชียงใหม่ เก้าอี้ โขลงช้าง ดอกมะลิ สถานที่คือ เชียงใหม่นะคะ ก็คือเป็นจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม เป็นการบอกสถานที่นั่นเอง ต่อไป ไหนลองหาคำนามในประโยคสิ อันนี้ทบทวนอย่างสุดท้ายแล้ว หมา เดินเล่นที่สนามหญ้า มีคำนาม คำว่าอะไรบ้างคะ อันแรกเลยคือ หมาทุกคนตอบได้แน่นอน เพราะว่าหมาเป็นคำนามใช่ไหม เป็นการเรียกชื่อสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วคิดว่าหมดหรือยัง ยังไม่หมด มีอีกหนึ่งคำ คือคำว่า สนามหญ้านะคะ สนามหญ้าเป็นการบอกสถานที่นะคะ เป็นชื่อเรียกของสถานที่นะ อ่ะ อีกสักคำหนึ่ง อีกสักประโยคหนึ่งนะคะ จอนเปิดก๊อกน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้ มีคำนามคำไหนบ้าง คำแรกเลยแน่นอน จอนนะคะ จอนเป็นชื่อเรียกคนนะคะที่ชื่อจอน เป็นวิสามานยนามด้วยเพราะว่าเจาะจงชื่อถูกไหม ต่อไปคำนามอันที่สองหาเจอเปล่า ก๊อกน้ำนะคะ ก๊อกน้ำเป็นชื่อเรียกอะไรคะ สิ่งของนะ ชื่อเรียกสิ่งของ และสุดท้าย ต้นไม้นะคะ เป็นชื่อเรียกพืชนั่นเอง โอเคไหม ทีนี้เมื่อนักเรียนนะคะ เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับคำนาม วันนี้เรามาทบทวนสั้นๆนะคะ ผ่านการทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา หน้า 107 กับ 108 นะ ให้นักเรียนนะคะ ข้อที่ 1 นะ ดูภาพปริศนาและหาคำนาม เขียนในกรอบตามหมวดหมู่นะคะ และ 2 อ่านปริศนาคำทายแล้วเติมพยัญชนะและสระให้ถูกต้องพร้อมกับแต่งประโยค ระหว่างนี้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาทำข้อหนึ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มาเฉลยปริศนาคำทายกัน ส่วนแต่งประโยคนักเรียนต้องไปแต่งประโยคเองนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยค่ะ
ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะสำหรับหน้า 107 นะ กับข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ที่ให้นักเรียนดูภาพปริศนา ภาพปริศนาภาพนี้นะ แล้วนำคำนะคะมาเขียนในแต่ละหมวดหมู่ให้ถูกต้องนะคะ อย่างอันแรกเลยเกี่ยวกับสัตว์นะ เกี่ยวกับสัตว์นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ อันแรกเลยตัวใหญ่ๆนะคะ ยีราฟ เด็กๆเขียนลงไปนะคะ เขียนตัวครึ่งบรรทัดก็ได้นะคะ เผื่อในกรณีที่เราใช้พื้นที่เยอะนะ ต่อไปมีเต่านะคะ ข้างๆเต่าเป็นกระต่าย แล้วมีอะไรอีกคะ อันนี้เป็นสุนัข สุนัขจิ้งจอกด้วยนะ แล้วก็ไก่นะคะ โอเคไหมคุณครูเห็นแค่นี้ ใครที่เห็นนอกจากนี้นะ เด็กๆเขียนเพิ่มเติมให้คุณครูด้วยนะ ต่อไปสิ่งของ หมวดของสิ่งของ อันแรกเลยที่คุณครูเห็นคือ โทรศัพท์นะคะ อันที่สองข้างล่างตรงนี้ นาฬิกา ต่อไปมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้คุณครูคิดว่าเป็นโทรทัศน์นะ ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นคำอื่นนักเรียนเขียนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณครูเห็นเป็นแว่นตานะคะ คุณครูเห็นประมาณ 4 อย่างนะคะ ต่อไปอ๋อมีอันนี้ด้วย มีไม้บรรทัดด้วย ไม้บรรทัดนะคะ ใครเขียนไม่พอ เด็กๆเขียน 3 บรรทัดนะ เขียน 3 บรรทัดเป็น 1 2 3 นะคะ เผื่อในกรณีที่เขียนไม่พอเหมือนคุณครูนะ ต่อไปพืชนะคะ พืชอันนี้เลยเป็นมะม่วง มีอะไรอีก อันนี้มะเขือเทศ ต่อไปอันนี้เป็นอะไรคะ ดอกไม้ แล้วก็มีอันนี้เป็นคะน้าละกันนะคะ ต่อไปอันนี้กล้วยนะคะ เป็นใบกล้วยนะ ใบตองนั่นเองนะคะ ครบหรือยังไม่แน่ใจนะ ถ้าเด็กๆเจอเพิ่มเติม เด็กๆเขียนเพิ่มเติมให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปในหน้า 108 หน้า 108 คุณครูจะเฉลยแค่ส่วนที่เป็นปริศนาคำทายนะคะ ส่วนที่จะต้องแต่งประโยคเด็กๆเขียนแต่งประโยคลงไปในช่องนี้นะ ต่อไปมาดูการคำถามข้อแรก อะไรเอ่ย คือชื่อแรกของเหม็น ชื่อหลังของแข็ง ยอดแกงกินดี ของเหม็นแน่ๆเลยก็คือขี้อะไร ขี้เหล็กนะคะ เป็นต้นขี้เหล็กนะ อยู่ในคำศัพท์ของในเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ เด็กๆแต่งประโยคด้วยนะ ต้นขี้เหล็กนะคะ เป็นพืชนะที่เอาไว้ทำแกงนะ ต่อไป อะไรเอ่ย เป็นรถที่ร้อนที่สุด และร้อนตลอดเวลา รถไฟ นะคะ เพราะว่าไฟใช่ไหมก็เลยเป็นรถที่ร้อนที่สุด เด็กๆแต่งประโยคคำว่ารถไฟด้วยนะ ข้อที่3อะไรเอ่ย ต้นเท่าปลายก้อย พระยานั่ง500ก็ไม่หัก ต้นอะไรคะ ต้นพริกนะคะ ต้นพริก ข้อที่4อะไรเอ่ย บ้านหนึ่งตรงข้ามกับบ้านใน บ้านอะไรตรงข้ามกับบ้านใน บ้านนอกนะคะ บ้านนอกตรงข้ามกับบ้านใน ข้อที่5ข้อสุดท้าย อะไรเอ่ย ตัวอยู่ในนา หน้าอยู่ในน้ำ ในนาต้องมีข้าว ข้าวอะไรคะ ข้าวเหนียว หน้า กุ้งนะคะ ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง โอเคไหม 5 ข้อกับปริศนาคำทายนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะ แต่งประโยคด้วยนะคะ แต่งประโยคคำศัพท์ให้เรียบร้อยนะ แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
夢のかけらをその手で集めて。